กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ป้าบนคนอีสานมาติดตามเลขสูตรเลขคำนวณ
อืมว่าไปขั้นใจเลยตัว
กับพ่อปอบค่ะ พ่อปอบเพิ่นจับคู่ให้ค่ะ
เป็นจั่งใดบุ
สิเป็นตัวใดก็ไปฟังเบิ่งนำกันค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อน้องปอบค่ะค่ะ
ขัวเขาอยู่
มาตามสูตรคำนวณเนาะเฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่
เฮ็ดไว้แล้วคำนวณแล้วเรียบร้อย
ออกมากะ ออกมาจังไดงวดนี้
งวดนี้มันมันได้เจ็ดห้า
ไปเจ็ดห้าแต่ว่าสูตรประหยัดคือเก่าแม่นบ่
คือประหยัดคือเก่า
บ่ได้มาเอาโดนติดตามกันบ่ได้เลยเนาะไปพายไปมันเลย
ถ้าแต่เขายิงกันหลาย
เจ็ดเก้าแม่นบ่
ฮะเจ็ดห้า
เจ็ดห้านั่นเด้ล่วงเลยเด้บัดบ่เคยมาเอาดูหลายเจ็ดห้า
อืมอีกตัวรองมันก็เก้าแปด
เก้าแปด
แม่น
สูตรนี้บ่สูตรประหยัดเนาะ
มันก็อีกคุ้มหนึ่งสี่สี่คือคำนวณกันมาเรียบร้อยเบิด
สี่สี่
สี่สี่
ตัวนี้เป็น เป็นตัวกันบ่หรือจังไดหรือจับคู่ให้
จับคู่ให้เบิดแล้วก็จับคู่ให้เบิดแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าวิ่งก็ให้วิ่งเจ็ดรองห้า
วิ่งเจ็ดลองห้าวิ่งเจ็ดลองห้าเนาะ
แม่นถ้าผู้มักซื้อสามตัวก็เก้าเจ็ดห้าแหล้ว
เก้าเจ็ดห้า
แม่น
จับคู่ให้สามตัวเลยเนาะรอบนี้เนาะ
แม่น แม่น
เก้าเก้าเจ็ดห้า
ทำนี่ล่ะ
เอาตัวรองเขาเสียบแม่นบ่
แม่น ถ้าผู้บ่มักเจ็ดห้าก็ตัดออกก็ซื้อเจ็ดแปดเจ็ดสี่
เจ็ดแปดเจ็ดสี่
แม่น
เอาไปใส่ใส่ก็ได้แม่นบ่
แม่น
เอา
ถ้าผู้บ่มักห้าว่า ผู้บ่มักห้าคือปิดห้าไว้ก็เสียบเลย
เอาหาเขาเสียบแปดก็ได้
แม่น
เขาเสียบสี่ก็ได้
แม่น
ห้าสี่สี่จังซี่บ่
แม่น
ได้เนาะ
ห้าสี่สี่
เจ็ดสี่สี่จังซี่
กับ เจ็ดสี่สี่แปดสี่สี่ไปซั้นล่ะ เพราะว่ามันต้องหมุนไปเบิด
เอาตัววิ่งกับตัวรองใส่กันเลย
แม่น ถ้า คือมันเด่นเจ็ดรองห้าเนาะ
ค่ะ
เด่นเจ็ดรองห้านี่มันก็มีทางออกก็คือ ที่ทางเบี่ยงออกไปได้ก็คือ เจ็ดห้า แปดห้าจั่งซี้นะเก้าห้าแต่ผู้แต่ผู้มักตามมันนี่ก็ซื้อส่ำนี้แล้วก็ แต่ผู้บ่มักก็คือเอาตามที่จับให้ก็คือเล่นตามที่ให้เลยสูตรประหยัดก็คือ เจ็ดห้าแล้วก็เก้าแปดแล้วก็สี่สี่ซื้อกันไว้แค่สองตัว ก็เน้นๆมากอะคือเจ็ดห้าแหล้วเพราะว่ามัน เด่นกับรองผู้บ่มักเจ็ดห้าก็ใส่เจ็ดสี่ผู้บ่มักเจ็ดสี่ก็ใส่เจ็ดแปด เพราะว่ามันอยู่ในนี้นะ
ค่ะ
มาแน่นอนเลขคำนวณ
พลาดหน่อยเนาะ งวดที่แล้วหมานบ่
งวดที่แรกนี่ก็ได้ศูนย์กับเจ็ดก็เด่น
ได้สุ
เด่นศูนย์รองเจ็ด
เด่นศูนย์รองเจ็ด
บาดนี้มันมันได้งวดว่างหั้นนี่มันได้มันได้สามศูนย์เจ็ด สำหรับเลขวิ่งถ้าจับให้มันก็ ออก ศูนย์สองเจ็ดสอง
ศูนย์มาเนาะ
แม่น แต่คือตัวนี้ ถ้าผู้บ่มักเจ็ดก็เสียบเข้าไปเลยแล้วแปดห้าเก้าห้าเท่านั้น
ถ้าบ่มักเจ็ดก็
แม่น
แปดห้าเก้าห้า
แต่ว่ามันเข้ากันกับของเจ้าของหรือว่าจั่งใดแต่คือเลขสูตรของผมผมคำนวณมาก็คือสามตัวก็คือสามตัวคือเจ็ดห้า เก้าแปดกับสี่สี่เท่านั้น คือซื้อเท่านี้ แต่ซื้อหลายก็มันไปหลาย
ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าก็
แต่ว่าก็ผู้มักหมุนมักหยังก็
สูตร สูตรประหยัดเนาะ
สูตรประหยัด
จับคู่ให้
คือเล่นที่จับคู่ให้เลยครับมักสามตัวก็ซื้อไปเลยครับเก้าเจ็ดห้า
ถือว่าเด่นไปซะเนาะเจ็ดนี่เนาะ
แม่น
เด่นเจ็ดรองห้าเนาะ
แม่น
ถ้าถ้าสายวิ่งก็ วิ่งวิ่งเจ็ดจั่งซี้บ่
วิ่งเจ็ด
รองห้า
รองห้า
เจ็ดกับห้าก็จับคู่ใส่กัน
แม่น
แต่ว่า เคยเข้าเลยจับแนวนี้เด่นกับรองเนาะเสียบใส่กัน
เด่นกับรองธรรมดามันก็เข้านั่นล่ะแต่ยามมันเทื่อมันก็มานำกันเลย
ค่ะ
ถ้ามันมานำกันก็คือเจ็ดห้าตัวเดียวเลย เลข
ค่ะ คันมานำกันเจ็ดห้าตัวเดียว
แม่น ถ้าบ่เจ็ดห้าบ่มาก็คือแปดเก้าเก้าแปดนั่นแหละ เพราะว่ามันดักไว้คือตัวเก้าแปดกับสี่สี่นี่
ค่ะ
ถ้าบ่มาเจ็ดห้าก็มีปัญหาเลยนะ
สามสามตัวนี่ เอาตัวรองรองเก่าเนาะใส่เนาะ
แม่น
เอามาใส่กับ ตัวตัวเด่น
ตัวเด่น ก็สิ
กับ กับรองห้า
แม่น
รองรองเก่ารองห้า
แม่น ก็ถ้าจับให้สิว่าสามตัวเต็งๆก็คือเก้าเจ็ดห้าแล้ว เสียบใส่เลยแหล้วแต่สำหรับเล่นเลขรัฐบาลนี่เล่นเลขลอตเตอรี่เล่นเลขหยังก็ ซื้อตามที่ ที่คำนวณมา
แต่ว่าเอาไป เป็นแนวทางซื้อ หวย
เป็นแนวทางซื้อ
รัฐบาลเนาะ
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
หมักบก <laughs> หมักบกขัว
ค่ะเลขสูตรเลขคำนวณก็คือสิสูตรประหยัดคือสิมีซ้ำนี่เนาะ
ครับผมมีซ้ำ
ค่ะสุกๆมันๆนำกันค่ะ กับ เลขสูตรเลขคำนวณ ของพ่อป๊อบค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
มาสรุปเลขสูตรเลขคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะ สูตรคำนวณของพ่อป๊อบเพิ่นจับ คู่ให้ เจ็ดห้า เก้าแปดสี่สี่ค่ะ เพิ่นวิ่งค่ะ วิ่งห้าร่องเก้า เพิ่นจับคู่ให้ เก้าเจ็ดห้าค่ะ เลขสูตรเลขคำนวณของพ่อป๊อบ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกเก้า ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปัง กับตัวเลขของ พ่อน้องปอบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ